มนุษย์ฟัน มนุษย์ฟันของแม่ แต่ก่อนนี้เป็นมนุษย์เหงือก ตอนนี้เป็นมนุษย์ฟัน ว้าย <laughs> เย็นไหม สดชื่นไหม สดชื่นไหม ว่ายน้ำกับป๊าป๋า ว้าย ดูฟันหน่อยสิ ดูฟันหน่อย นี่นี่เป็ดหนูอยู่นี่ เป็ดหนูอยู่นี่ นี่เป็ดหนูอยู่นี่ เห็นไหม เห็นเป็ดไหม เห็นเป็ดไหม มนุษย์ฟัน มนุษย์ฟันหนึ่งซี่ อ่า เห็นเป็ดแล้ว อ่า จับเอา จับเอาเลย จับเอาเลยครับ แขนมันสั้นไปเนาะ โอ๊ย ได้แล้ว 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 อีกนิดนึง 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 อ่า นั่น ได้แล้ว เก่งจังเลย งำ <laughs> อ่ะ ว่ายไป ว่ายไป ว่ายเอาไปเอาเป็ดน้อย เอาเป็ดน้อยนู่น เอาเป็ดน้อยนู่น เห็นปะ เฮ้ย นู้น เป็ดอยู่ทางนู้นลูก เป็ดอยู่ทางนู้น มองอะไรข้างบน มองร่ม นู่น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  เป็ดน้อยของหนูน่ะ เฮ้ย คือนี่ฮะ <laughs> มองอะไร